สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวเซ็ตสมุด Sanrio นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในคอลเลกชันของ Hello Sanrio นั่นเองค่ะ คือทุกคนจะงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกือบตก ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเซ็ตสมุดประกอบไปด้วย 7 เล่มด้วยกันนะ 7 เล่ม 7 character เลยนะคะ เวลาเขาขายเนี่ยเขาจะมัดรวมกันเป็นแพ็คๆแบบนี้นะ ทุกคนอาจจะเห็นลายเฉพาะตัว Hello Kitty แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่เบสค่ะตัวนี้เนี่ยลายเขาแตกต่างกันออกไปไหมหรือว่าหนูต้องซื้อ 1 เซตแบบเป็น Hello Kitty หมดเลย ไม่ใช่นะคะ เมื่อตอนแรกเนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นสภาพแบบนี้อ่ะ Hello Kitty มางงๆเอ๊ะข้างในจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาประกอบด้วยหลาย character ด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Hello Kitty ตัวนี้เห็นไหมจะเป็นแบบโรงเรียนแล้วก็ Hello Kitty ตัวต่อไปเป็น My May ทุกคนดูสิเห็นไหมเขาก็จะผัด character ไปนะคะ Little Twin Star ชรุป pompompurin แบทแบทมารุ ตัวนี้ชื่ออะไรอะตัวแมวสีดำเบนไม่รู้จักนะคะ รู้จักหน้าเขาแต่จำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วตัวสุดท้ายเป็นเคโรคือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น7 character เลย ตัวนี้ราคานะคะ1เซตเนี่ยอยู่ที่ 359 บาท ถามว่าถูกไหม ถูกนะ เฉลี่ยเล่มละประมาณ 50 บาทอะแล้วปกติแล้วสมุดเล่มเล็กๆของทาง Sanrio เนี่ยเล่มแค่นี้เนี่ยก็ปาไปแบบ100ก็มีนะคะ แล้วตัวนี้เหลือ 59 บาท หารเงินกับเพื่อนก็ได้นะแบบแก ฉันชอบ Hello Kitty แกชอบ Little แกชอบแบทแบทแกชอบปอมปอมเรามาซื้อรวมกันแล้วหารกันได้ไหม ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งตัวเลยที่น้องๆอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่เบสค่ะข้างในเขาเป็นยังไงเขาเหมือนกันแต่ละเล่มหรือเปล่า เดี๋ยวเบสจะเอาให้ดูนะคะ ขอรีวิวเป็นตัว Hello Kitty ละกันนะคะ Hello Kitty ตัวนี้เลยข้างหลังเป็น Hello Sanrio นะ เปิดมานะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะไม่ใช่สีสีนะ จะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนจะแบบเอ้ยธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า แต่ว่าเบสว่าโอเคนะเขามีเส้นตีไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แต่ละเล่มเนี่ยลายข้างในเขาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันทุกเล่มเลย คือเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ ก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยสมุดเล่มเล็กเนี่ยบางทีเบสเอาไว้ใช้จดอะไรเล็กๆน้อยๆเช่นคลิปที่จะทำเบสเลือกจะทำคลิปนี้เบสก็เอาสมุดเล็กๆมาจดหรือว่ากระดาษโน้ตมาจดอะค่ะแล้วก็หลายๆอย่างเลยเขียนไดอารี่ก็ได้นะหรือว่าจะจดการบ้านจดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ดีงามเหมือนกันนะคะ เป็น7เล่มที่ทรงคุณค่ามากๆเลย คือถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังตามหาสมุดที่เหมือนมีหลาย character แบบนี้แล้วก็คุ้มค่ากับราคาเพียงแค่300กว่าบาทเนี่ยก็สามารถดูตัวนี้ได้นะคะ เขามีแค่บางสาขานะ ตัวนี้เนี่ยเบสไปได้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ แต่ว่าที่เบสไม่เคยเห็นเลยคือเซ็นทรัลเวสเกตเบสไม่เห็นตัวนี้เลยนะ อาจจะต้องตามหาแค่บางสาขานะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ เบสก็แบบอยากสะสมให้มันสวยงามสวยงามอ่ะมีสมุดหลายๆ character ยิ่งเวลาการจัดกระเป๋าเนี่ยถ้าหากว่าเรายิ่งมีหลาย character เนี่ยสมมติเราจะจัดตัวนี้เนี่ยเราก็จะมี character นี้ไงไม่จำเป็นจะต้องแบบ DIY เองเหมือนตอนที่จัดกล่องดินสอปอมๆอะไรแบบนั้นนะคะก็โอเคเลยสำหรับหลายๆ character ให้เราสะสมค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากตัวการรีวิวของเบสตัวนี้นะคะทำไมงงกับตัวเองเหลือเกินนะก็ เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย